สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารับบทเป็นคนไข้นะครับ ผมจะไปฉีดตัวนี้ครับ Karisma เป็นคอลลาเจน RH ตัวแรกแบบในโลกเลยที่ DNA เหมือนมนุษย์ วันนี้ผมจะฉีด 2 กล่องใช้กล่องนี้ลงใต้ตาครึ่งนึง กล่องนี้ 1 กล่องเนี่ยผสมเข้ากับตัว Oxelle นะครับ มี study มาว่าทำงานร่วมกันได้แบบดีมาก เดี๋ยวมาลองดูที่หน้าผมเนี่ยว่าจะเป็นยังไง แต่ปัญหาที่ผม concern ตอนนี้คือใต้ตาแบบครีมกระปุกเป็นหมื่นก็เอาไม่อยู่อะครับ เราก็นอนน้อยด้วย แล้วก็คิดว่าซื้อครีมมาแล้วมันจะดีไง แต่ถ้าเรายังนอนน้อยอะไม่ได้ช่วยแล้วไง ต้องอาศัย Karisma กับ Oxelle ช่วยแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมาดู product ครับว่าคืออะไร
สวัสดีค่ะ หมอแทมมี่นะคะ สิ่งที่คุณแบงค์กังวลนะคะ ก็จะมีใต้ตาที่ลึกใบหน้าที่มีรอยย่นแล้วก็รูขุมขน วันนี้เราก็จะมากระตุ้นคอลลาเจน Type 1 ด้วยกลุ่ม Bio Revitalization เลยค่ะ เป็นตัวแรกของประเทศไทยเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเติมงานกลุ่ม Bio Revitalization เป็นกลุ่ม Recombinant Human Collagen ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน Type 1 แล้วก็ Fibroblast โดยที่มันกระตุ้นกระบวนการต่างๆ มากมาย P4 HA1 เป็น Rate Limiting Enzyme นะคะ PGH Beta 1 เป็นตัวกระตุ้น Fibroblast รวมถึง Alpha SMA ด้วยนะคะ
Karisma บวก Oxelle สองตัวนี้ครับคุณ ผมฉีดหน้าปีละครั้ง ตัวนี้ 2 กล่อง ตัวนี้อีกหนึ่ง แต่นี่มันคือ DNA ของคอลลาเจนมนุษย์เลยนะครับ มีวิจัยรับรอง แล้วก็แลบเขาอะวิจัยกันมา 30 ปีครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าหลังจากทำเป็นยังไงนะ ทุกคนครับวันนั้นโคตรแบบโคตรอายเลยแล้วก็เจ็บด้วย แต่วันนี้รู้สึกคุ้มมาก happy ครับ แล้วก็รู้สึกว่าใต้ตายังบวมๆอยู่เพราะเราอะไม่อยากเติมฟิลเลอร์ใต้ตา รู้สึกว่าฟิลเลอร์เติมใต้ตาไปมันไม่ช่วยเรื่องตาคล้ำแต่ตัวนี้มันเป็นการกระตุ้นใช่ไหมครับเป็น RH Collagen เป็น DNA ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะช่วยให้เซลล์ผิวตรงนี้กลับมาทำงานได้ดีมากขึ้นครับผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องใต้ตา แล้วก็คุณภาพผิวที่รู้สึกว่าดีแต่ยังดีไม่สุดมันดีได้กว่านี้เดี๋ยว follow up เรื่อยๆครับหลังทำ14 วันเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ